ค่ะ วันนี้พบกับช่องส้มซ่าพาป่วนนะคะ พาป่วง <laughs> วันนี้เราจะพาไปป่วงแบบไหน ไปป่วงยังไง ไปป่วงอะไร รอติดตามกันได้เลยนะคะ และวันนี้สิ่งที่เราจะพามาป่วงก็คือนะคะ ทำอะไรอยู่คะ
ขุดไส้เดือนครับผม
ขุดไส้เดือน คุณผู้ชมคงรู้กันแล้วนะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรวันนี้ เราจะไปใส่เบ็ดกลางทุ่งนากันค่ะวันนี้นะคะ
นี่ โอ้ย
อุ้ย <laughs> ไส้เดือนค่ะ อันนี้คือไส้เดือนที่เราเลี้ยงไว้นะคะ เวลาเราอยากไปหาปลาเราก็จะมาขุดเอาตรงนี้นะคะ และตอนนี้เราก็ทำการขุดไส้เดือนอยู่นะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นเหยื่อในวันนี้ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้เหยื่อที่พอแล้วนะคะ ไปใส่เบ็ดกันเลย ตอนนี้เราก็ลงมาที่กลางทุ่งแล้วนะคะ กลางทุ่งนาอยู่ใกล้บ้านเราเองค่ะ
ถึงหมายแล้วครับผม
ถึงหมายแล้วค่ะ อู้ มืดจังเลย เดี๋ยววันนี้หน้าที่การใส่เบ็ดจะเป็นของคุณสามีนะคะ
ไปครับผม ไปลุยกันเลย
เราจะเดินลงไปถึงข้างล่างนะคะ บริเวณนี้ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ค่ะ แต่ด้านล่างจะมีน้ำเยอะค่ะ รอติดตามกันเลยค่ะ จะหมานไหมวันนี้ มาค่ะ หลังแรกนะคะ วันนี้คันเบ็ดเรามีประมาณกี่คันคะ
ประมาณ 30 คันครับผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยว เกี่ยวไส้เดือนครับ จะหมานไหมน้อวันนี้ ไปครับ หลังต่อไป
มาต่อที่หลังที่สองค่ะ
ไปครับ หลังที่สาม เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแค่สามหลังนะครับผม โอ้ย เสียบหัวเข่า ครับผม เดี๋ยวมาเจอกันตอนยามเลยครับ
เสร็จแล้วบ่คะ
เสร็จแล้วครับผม ไป เสร็จเรียบร้อย เอาสิพายามเบิ่ง จางลบหลัง สิหมานบ่หมานครับผม ไปเบิ่งกันเลย ไป
ไปค่ะ หลังแรกเด้อจ้า ยังบ่หมาน หลังที่สอง
มีตัวอีกบ่เนาะพี่น้อง ปูกินหมดแล้ว
หลังนี้ได้ปู ปูกินหมดแล้วค่ะ ปูสองโต
สามโต
สามโต โอ้ จับ เดี๋ยวเราจะทำการจับปูกันนะคะ
จับบ่ได้แล้ว น้ำลึกเกิน
เหรอ คุณสามีบอกว่าจับไม่ได้ค่ะ น้ำลึก นู่น ปลานอนอยู่นู่น
ปลายัง
ปลาเข็ง ปลาหมอ ถ้าบ่จับมันก็จะมากินเบ็ดเฮาคือเก่าละ
เพิ่งใส่แล้วเมื่อกี้นี่ มีแต่กะปูพี่น้อง
กะปูกินเบิดละเหยื่อ สิหมานอยู่บ่น้อมื้อนี้ นั่นไงปลา ปลานอนอยู่นั่นน่ะ หล่อน
มีแต่กะปูพี่น้องเอ้ย
นี่หอย ยามขึ้นเมือรอบนี้แล้วส้มก็บ่ได้มานำแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ รอบดึก ถ้าบ่หมานก็คือรอเบิ่งมื้ออื่นเช้าเด้อบาดนี้ ก็สิถ่าถ่ายคลิปแต่ตอนเพิ่นได้ปลา แล้วบ่ได้ก็มื้อใหม่จะมาแก้โตใหม่ <laughs> ไม่มีหลาบจำค่ะ <laughs> แก้โตใหม่เฮาก็ไปหม่องใหม่ ไปไหน ร้อนกะปูกิน ว่าหม่องเพิ่นเห็นเอี่ยนนะกับเอี่ยนก็ไปซ้ำเนาะ เดิกๆ มันจะลบมากินอีกอยู่บ่ คิดว่า
บ่รู้แล้ว
น่าจะบ่ทันกะปู <laughs> ปูหลายขนาดนี้ ปลาบ่ทันปูเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ย อุ้ม ตัวนี้มีแมงขี้เต่ามากิน ปู มีปูนำ เห็นบ่คะ เห็นกันบ่ แมงตับเต่าแล้วก็อีปู จับปูมาจี้ดูคุณพ่อ โอ้ เพิ่นจะเอาแมงอีเต่า
นี่
จับปูมาจิ
ไปแล้ว
ไปซะแล้ว บ่ทันปู
มดก็หลาย
มดกัดข่อย โอ้ย ปูตัวนี้จะไปแล้ว ได้ปูตัวหนึ่ง เออ เออกล้องสั่นๆ เด้อ มดกัดข่อย <laughs> เป็นไงล่ะ เอ้า คือดึงไปจังซั่นล่ะ กะปูซั่นบ่
จ้ะ บ่กะปูก็แมงตับเต่า ตับเต่านี่
ฝากช่องน้อยๆ ไว้หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่าวันนี้จะได้ปลามาพอป่นบ่น้อ
ไป
ไป ไปดูอีก
ปูพี่น้องเอ้ย
ปู จับปูก่อนค่ะ จับปูแก้แค้น ไหน นี่ปูกล้ามใหญ่ กัดมือข่อยเด้อ <laughs> กลัวปูกัดมือ เหมือนเช่นเคยค่ะ ปูกินหมด หลังนี้ก็คือยังเหลืออยู่นะคะ เหยื่อ หลังนั้นล่ะ เหลือไหม ปูกิน ปลากะบ้อนดีนะ นี่น่ะ เนี่ยน่ะ เนี่ย ได้ยินไหม เนี่ย ผู้ชม มีเสียงปลาบ้อนนำ บัวๆ อยู่ เป็นตามีลุ้นบ่น้อมื้อนี้ แต่ว่ารอบดึกส้มก็บ่ได้มาถ่ายเก็บบรรยากาศให้เบิ่งแล้วค่ะ อาจจะวานให้คุณสามีถ่าย คันเพิ่นถ่ายได้ เพราะว่าต้องอยู่บ้านอยู่กับลูกชายคนเล็ก ตอนนี้ยังไม่ดึกก็มาได้ ดึกแล้วก็ต้องพาเข้านอน
ไปครับพี่น้อง บ่พ้อ ยังบ่มาครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอีกรอบนึงครับผม ครับผม ไป
ติดแล้วบ่คะ
หลุดแล้วครับผม หลุดแล้ว
หลุดแล้ว เมื่อกี้ย่างมาเห็นโตอยู่ เป็นปลาหมอค่ะ
ปลาหมอ
โอ้ย ปลาหมอตัวน้อย
ปลาเข็งบ้านเฮานี่แหละ
คาแต่ถ่ายคลิปเนาะ เมื่อกี้อันปิดกล้องแล้วผัดย่างมาผัดมาพ้อปลาเข็งกินเหยื่อก็เลยเปิดใหม่ <laughs> ปลาไปซ้ำ อ่ะ ไปค่ะ มื้อนี้ นั่นอีกคันหนึ่งเหรอ อ๋อ ขึ้นไปค้าง อ๋อ ไป กลับบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วตอนนี้เราก็มายามเบ็ดรอบที่สองแล้วเนาะ
ครับผม มาลุ้นมาชมกันเลยครับ ว่าจะหมานหรือบ่หมาน มาเบิ่งเลยหลังแรก เอ้ย
แต่รอบนี้เฮาสิได้กู้ขึ้นไปเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเหยื่อที่เฮาขุดมาน่ะ มันหนีไปหมดแล้วเนาะ
ครับผม อ่ะ หลังแรกก็
หล่อน
ครับผม ไป
คันสิไปขุดเหยื่อมาใหม่ก็เดิกแล้วค่ะ
ลุ้นต่อ
เอาไว้มื้อใหม่จึงแก้มือใหม่เนาะคุณสามี โอ้ หลังนี้คือ
โอ้ ติดแล้วพี่น้อง
โอ้ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
นี่
ว้าว
ปลาดุก
ได้แล้ว ได้แล้ว ปลาดุก ปลาดุกค่ะ ปลาดุก
นี่ ไซส์งามเลย
ว้าว พอดีป่น ได้แล้วจ้า ไซส์สวยๆ เลยจ้า
ตัวแรกแหกหมานได้บ่เนี่ย
ตัวแรกของมื้อนี้ โอ้ มายามรอบสอง
ต้องระวังนะครับผม เพราะมันมีเงี่ยง เดี๋ยวมันสิปักมือเฮา ปวดให้ได้บนดงนานี่ นี่ครับผม ตัวแรกครับผม
นึกว่าจะบ่ได้แล้วเด้ค่ะมื้อนี้นะ เหยื่อกะหนี <laughs> เหยื่อกะไส้เดือนกะไต่หนีเพราะไส้เดือน <laughs> ไป ลุ้นหลังต่อไปกันเลยจ้า
เงียบครับ หลังนี้ก็ได้
หลังนี้เหยื่อร่อนค่ะ น่าจะเป็นกะปูแล้วเนาะ แต่ว่าอยู่อันไฮ่นี่น่ะ ได้ยินเสียงอันปลาบอนอยู่ แต่ก็คิดว่าสิได้โตมันบ่
เงียบครับผม หลังนี้ก็
ร่อนด้วยจ้า หลังนี้ก็
ปลาเข็งน้อย หลังนี้ก็ร่อนครับ ไปลุ้นกันต่อ จะมีตัวอีกไหมครับ เงียบครับ
เงียบจ้า หลังนี้ก็ หลังนี้ก็จะเช่นเคย เงียบค่ะ
นะครับ ไปลุ้นกันต่อ เงียบพี่น้องเอ้ย มีแต่กะปูกิน
ตามจริงแล้วการใส่เบ็ดนี่มันต้องยามอยู่หมดคืนเนาะ
แม่น นี่เฮาหมดก่อนครับผม
ตัวนี้เหยื่อไต่หนีก่อนค่ะ <laughs> แล้วทีนี้ก็เพิ่นก็ขี้คร้านไปขุดเหยื่อใหม่ มันเดิกแล้ว มันค่ำแล้ว เอาไว้มื้อใหม่จั่งแก้มือใหม่ค่ะ มื้อมีเวลา
ครับผม ไปลุ้นต่อไป นี่เฮาสิมีโตอีกอยู่บ่ กะปูหลายพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมื้อใหม่สิหาหมายคักๆ มดกัด
ดูต่อ เนี่ยก็ล้น เจอเต่าครับผม
โอ้
เต่า เบิ่งเต่า
ได้เต่าค่ะ เจอเต่าค่ะ เดี๋ยวจับขึ้นมาให้เบิ่ง
นี่ เต่าครับผม
เต่าน้อย
เต่าน้อย
เอาให้พี่น้องเบิ่งดู หาเทื่อหมานเลข
อ้าว เบิ่งนะครับผม
<laughs> ไป
ปล่อยมันครับผม
ปล่อยเพิ่นไปตามทางค่ะ หลังนี้ก็หล่อน
ครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้าย สิหมานหรือบ่ เงียบ
มิด
มิดอีหลี
นี่ก็เป็นหลังสุดท้ายแล้วบ่
ยังอีกหลังนึงครับ
อีกหลังหนึ่งบ่ หล่อนค่ะ เหยื่อหมด ไป
นี่แหละครับ มื้อนี้ และส่ำนี้ละ ได้ปลาดุกตัวเดียว เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ